สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้คุณหมอก็จะมาขอแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของลูกน้อยนะคะ ในคำถามที่ว่าถ้าอยากให้ลูกน้อยมีสุขภาพแข็งแรง เราจะทำอย่างไรกันดี เนื่องจากในเด็กเล็กนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้นยังไม่พัฒนาสมบูรณ์เหมือนผู้ใหญ่ ร่างกายจึงยังไม่แข็งแรงมากพอที่จะต่อต้านกับเชื้อโรคที่รุนแรงได้ค่ะ และในปัจจุบันเราก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกแล้วนะคะว่าการฉีดวัคซีนเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถป้องกันหรือลดความรุนแรงของโรคติดเชื้อลงได้ ฟังอย่างนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คงคลายความวิตกกังวลได้ลงไปในระดับหนึ่งนะคะ จากรายงานขององค์การอนามัยโลกนะคะ เราพบว่าโรค ไอ พี ดี เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งสำหรับโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีด้วยค่ะ เอ แล้วโรค ไอ พี ดี นี้มันคืออะไร วันนี้คุณหมอก็จะขอพาคุณพ่อคุณแม่ไปทำความรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้นนะคะ ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
คุณแม่อาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าในลำคอของเด็กๆนั้น มีเจ้าเชื้อนิวโมคอคคัสตัวร้ายซ่อนอยู่ ที่พบบ่อยในเมืองไทยมี สิบสาม สายพันธุ์ ซึ่งสายพันธุ์ สิบเก้า เอ เป็นตัวที่พบบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และรักษาได้ยาก เพราะดื้อยาสูง เจ้าเชื้อนิวโมคอคคัสนี้สามารถแพร่กระจายไปส่วนต่างๆของร่างกายได้ ซึ่งโดยปกติร่างกายจะมีทหารภูมิคุ้มกันคอยต่อสู้กับเชื้อโรคอยู่แล้ว แต่สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า สอง ปี ทหารเหล่านี้ยังไม่แข็งแรงและไม่เคยออกรบมาก่อน จึงทำให้ไม่สามารถสู้ได้ ทำให้ลูกน้อยของเราป่วยเป็นโรค ไอ พี ดี หรือ Invasive Pneumococcal Disease ได้ เมื่อเชื้อนิวโมคอคคัสบุกไปยังสมอง จะเกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เด็กๆจะมีไข้สูง ชัก ซึมมาก อาเจียนบ่อย ปวดศีรษะอย่างรุนแรง และมีโอกาสเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว เมื่อรักษาหายแล้ว มีเด็กมากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูญเสียการได้ยิน พิการทางสมอง มีโรคชักติดตัว การเคลื่อนไหวผิดปกติ เมื่อเชื้อบุกไปที่ปอด จะทำให้เกิดโรคปอดอักเสบ เด็กๆจะมีอาการไข้ ไอ หอบเหนื่อย หากเชื้อแพร่กระจายไปในเลือด เกิดโรคติดเชื้อในกระแสเลือด ทำให้มีไข้สูง หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็ว อาจมีภาวะช็อก และเสียชีวิตได้ เด็กๆที่ป่วยเป็นโรค ไอ พี ดี จึงมักต้องนอนโรงพยาบาลนานถึง สิบสอง วัน และเสียค่าใช้จ่ายสูงมากกว่า ห้าหมื่น บาทโดยเฉลี่ย นอกจากนี้เจ้าเชื้อนิวโมคอคคัสยังสามารถทำให้เด็กๆป่วยเป็นโรคหูชั้นกลางอักเสบ แม้ไม่รุนแรง แต่พบได้บ่อย ทำให้เด็กๆมีไข้สูง ปวดหู แต่จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้เราปกป้องลูกน้อยจากโรค ไอ พี ดี ได้ด้วยการหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ และที่สำคัญคือ พบหมอเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่อายุ สอง เดือน ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก และสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย เพื่อให้ทหารภูมิคุ้มกันในร่างกายของเด็กๆ มีจำนวนมากขึ้นและแข็งแรงกว่าเดิม สามารถจัดการเจ้าไวร้ายได้อยู่หมัด ให้ลูกน้อยห่างไกลโรค ไอ พี ดี bye bye เจ้าเหล่าไวร้ายไปด้วยกัน ปรึกษาแพทย์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะเชื้อนิวโมคอคคัสอาจกำลังซ่อนอยู่ในลำคอของลูกคุณ
คุณหมอจะขออนุญาตพูดสรุปสั้นๆอีกทีนะคะว่าโรค ไอ พี ดี เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อนิวโมคอคคัส ซึ่งเป็นเชื้อที่สามารถพบได้ในบริเวณโพรงจมูกและลำคอของคนเราค่ะ แต่มักจะก่อให้เกิดอาการของโรครุนแรงในเด็กเล็ก โดยเฉพาะอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีนะคะ โดยสามารถติดต่อผ่านทางการไอ จาม หรือการสัมผัสสารคัดหลั่ง เช่นน้ำมูกหรือน้ำลายนะคะ อาการแสดงของโรคนี้เกิดขึ้นได้ในหลายๆระบบของร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือด การติดเชื้อในสมอง หรือปอดอักเสบชนิดรุนแรง ในรายที่ลูกน้อยไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ก็จะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะ หรือในรายที่รอดชีวิตก็อาจจะมีภาวะความพิการหรือผลกระทบระยะยาวตามมา เชื้อนิวโมคอคคัส ฟังดูรุนแรงใช่ไหมคะ แต่คุณหมอมีข่าวดีก็คือ โรคนี้เราสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน ไอ พี ดี ค่ะ วัคซีนนี้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัย สามารถลดความเจ็บปวดและการเสียชีวิตลงได้นะคะ โดยเราสามารถที่จะฉีดวัคซีนนี้ตั้งแต่เด็กเล็กอายุ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน และช่วง สิบสองถึงสิบห้า เดือนค่ะ ดังนั้นคุณหมอก็ขอถือโอกาสเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่พาลูกน้อยมาเสริมภูมิคุ้มกันโรคด้วยการฉีดวัคซีน ไอ พี ดี กันค่ะ ทั้งนี้ศูนย์สุขภาพเด็กโรงพยาบาลแมคคอร์มิคของเราก็มีบริการฉีดวัคซีนทั้งวัคซีนพื้นฐานและวัคซีนเสริมด้วยนะคะ ด้วยทีมแพทย์และพยาบาลที่พร้อมให้บริการทุกท่านในบรรยากาศที่อบอุ่นดุจญาติมิตร ท้ายที่สุดนี้คุณหมอขอส่งต่อความปรารถนาดีไปยังคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ